มูลนิธิราชประชานุเคราะห์มอบผ้าห่มกันหนาวและสิ่งของพระราชทานประจำปี 2564 ให้แก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตากค่ะ
ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากมอบหมายให้ นายสราวุธไทยเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธี มอบผ้าห่มกันหนาวและสิ่งของพระราชทานประจำปี 2564 ให้แก่นักเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก โดยมีนายสรยุทธ์เรืองน้อยผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 พลตำรวจตรี ปกประภพบดีพิทักษ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 310 ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 34 ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่ท้อ หัวหน้าส่วนราชการคณะครูและนักเรียน เข้าร่วมพิธี ด้วยโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระราชูปถัมภ์ได้มอบหมายให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดตากนำผ้าห่มกันหนาวจำนวน 141 ผืน มามอบให้ แก่นักเรียนของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 รวมทั้งสนับสนุนตู้ทำน้ำเย็น พร้อมระบบกรองน้ำและถังเก็บน้ำแบบสแตนเลสจำนวน 10 ชุด มูลค่า 490,000 บาท มามอบให้แก่โรงเรียนด้วยสำหรับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก มีนักเรียนจำนวน 826 คน คณะครูและบุคลากรทั้งหมดจำนวน 85 คน ได้จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยพัฒนาคุณภาพนักเรียน เกิดทักษะการเรียนรู้ทั้งด้าน วิชาการวิชาชีพ รวมทั้งทักษะการดำรงชีวิต และปลูกฝังการเสริมสร้างอุปนิสัยพอเพียง เพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไป